อ่ะส้มโอสวัสดีลูก อ้าวส้มโอโชว์ to take the walk and zigzag นี่ฮะมาเดินซิกแซกครับมาดูความสามารถแม่ยอดเยี่ยมครับสำหรับการโชว์นี้เอาปรบมือให้น้องส้มโอและการแสดงต่อไปพบกับการโดดข้ามสิ่งกีดขวางจากน้องส้มโอครับ มาเลย เช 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 อ้าวปรบมือให้น้องส้มโอแต่การแสดงไปพบกับการเดินลอดบาเดียวจากน้องส้มโอครับ เป็นการเดินลอดบาเดียว เอ้ย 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 เอ้ยปรบมือให้น้องส้มโอครับแต่การแสดงไปพบกับน้องโลโบสีดำนะครับเราจะโดดลอดห่วงที่ชมพบกับโลโบครับไปวิชวิชวิช come back วิชวิชวิชเอาละต่อไปเป็นการโดดลอดห่วงไฟ จุดไฟ มาเลยโลโบวิชนี่นี่โอ้ยไฟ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  วิชนี่นี่นี่ และนี่คือสุดยอดกิจกรรมจากน้องส้มโอครับและนี่คือความสุขความสุขสนานที่สวนสนุกดรีมเวิลด์มอบให้ท่านมิสเตอร์ปีเตอร์ I am Tom Kersey Thank you very much see you again บ๊ายบายกราบขอบคุณทุกท่านครับที่มาชมการแสดงในรอบนี้ท่านผู้ชมครับเรามีลูกแกะแพะครับเรามีนมหนึ่งขวดเพียงยี่สิบบาทครับ